ประเด็นเรื่องศูนย์เด็กเล็ก ที่อบต.แห่งหนึ่งในจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์เรียกอย่างนั้น เมื่อสักครู่อ่ะไปฟังเสียง ตอนผอ.แล้วก็ครูของศูนย์เด็กเล็กซึ่งจัดกิจกรรม
ค่ะ
บนเวทีหลายกิจกรรมใช่ไหม เอาเด็กเล็ก สี่ถึงห้า ขวบเพราะเป็นศูนย์เด็กเล็ก ขึ้นไปแข่งขันแบบกีฬาสี หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นกีฬาประเภทแข่งกันแต่งตัว
ค่ะ
ประเด็นที่พ่อช็อกก็คืออะไร เพราะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเหลือแต่กางเกงใน ถ้าเป็นเด็กผู้ชายล่อนจ้อนเลย
ค่ะ
แล้วก็ใส่แต่งตัว เจตนาจุดประสงค์ของครูยืนยันว่าเป็นกรณีที่ต้องการ เป็นการแข่งขันกันว่าเด็กสามารถจะแต่งตัว
ให้ตัวเองได้ คือจริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นการจับคู่แล้วแต่งให้เพื่อน
อ่าจับคู่แต่ง
คือคนที่ คือมันจะมีทั้งหมด เอ่อ หกคน สามคู่ใช่ไหมคะ
อืม
โดยที่คนที่เป็นคนแต่งให้เพื่อน อย่างคุณไบร์ทแต่งให้พี่ยุทธเนี่ย ไบร์ทไม่ต้องถอดเสื้อผ้า แต่น้องคนที่ถูกแต่งเนี่ย
อืมอืม
ก็คือต้องถอดเสื้อผ้า
ผู้หญิงเนี่ยเหลือแต่
กางเกงใน
ผู้ชาย
ล่อนจ้อนเลย
แล้วก็แต่ง
แต่ง
ใช่ไหม
ค่ะ
บอกว่ามันเป็นคือเข้าใจนะเด็กเล็ก การสอนให้แต่งตัวเป็นหรือแต่งใส่เสื้อผ้าเป็น
ก็คือการช่วยเหลือตัวเองอย่างหนึ่ง คือฝึกให้เด็กรู้จักช่วยเหลือตัวเอง
แต่ถ้าจะแต่งกันในห้องคือจะบอกว่าครูไปสอนกันตัวต่อตัวก็เข้าใจ
ค่ะ
แต่เอาในห้องอ่ะ
ค่ะ
ก็ไปสอนกันแต่ง
ค่ะ
แต่อันเอามาแข่งเป็นกิจกรรมบนเวทีแล้วปรากฏว่ายังไงท่านผู้ชม คือมีคนมากมายเนี่ยมาดูเพราะมาจากหลายที่นะ
ใช่ มีหลาย
โรงเรียนหกแห่งอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมไอ้ศูนย์เด็กเล็กหกแห่งอ่ะ
หลาย หลายตำบลน่ะ
และเราก็ไม่รู้ดิว่าคนใคร่เด็ก จะไปแฝงตัวอยู่หรือไม่
มันเป็นโรคอย่างหนึ่งทางจิตนะคะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
และรวมถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ digital footprint ข้อที่หนึ่งโรงเรียนหรือศูนย์เด็กเล็กไปถ่ายรูปเล่าไปโพสต์ข้อที่สองเราจะรู้ไหมใครที่มาดูมันถ่ายรูปไป
อืม
น้องไบรท์
ค่ะ
เมื่อวานนี้เอาเป็นว่าที่นำเสนอไปในเรื่องเล่าเช้านี้ ครูกับรักษาการผอ.ศูนย์เด็กเล็กแถลงยืนยันไม่มีเจตนา ยอมรับเป็นความผิดพลาดขออภัยไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ รวมถึงครูคนที่อุ้มเด็กสี่ขวบลูกของคุณพ่อคุณแม่ที่เขาไม่ได้ยินยอมด้วยถึงจะยินยอมก็ไม่ได้นะผมก็บอกอย่างนั้นนะ ท่านผู้ชม ที่ระบุ ว่ายอมรับเด็กคนที่เตรียมเอาไว้งอแง
ครูก็เลยให้เด็กก็ลูกสาวคุณพ่อค่ะ ขึ้นไปแข่งแทน เพราะน้องที่เป็นลูกสาวคุณพ่อเนี่ยเคยฝึกการแต่งกายมาแล้ว
เอาเป็นว่าไปดูต่อหลังจากทั้งสองฝ่ายเจอหน้ากันและครูกับผอ.ก็ได้ขอโทษคุณพ่อและคุณพ่อบอกมาเป็นเรื่องเซนซิทีฟ ครูจะต้องตระหนักให้มันรัดกุมมากกว่านี้ คุณพ่อนี่อบรมครูกับผอ.ศูนย์เด็กเล็กเลยว่ายังไง เนี่ย ลูกผมวันนี้สี่ขวบกว่าต่อไปเขาโตเป็นสาว แล้วรูปเหล่านั้นมันย้อนกลับมาใครจะรับผิดชอบ
ครูขอโทษวันนี้มันอาจจะจบ แต่ว่าผมต้องมานั่งกังวลกับอนาคตของลูก
และ
ขอยกเคสตัวอย่างลูกสาวให้เป็นการรักษาสิทธิ์เด็กและเยาวชนทั่วประเทศ
เพราะพ่อได้ถามลูกสาวสี่ขวบแล้วนะ
ลูกตอบว่าหนูไม่ชอบ คนแปลกหน้าเห็นหนูไม่ใส่เสื้อผ้า
คุณพ่อคะก็ขอโทษด้วยนะคะกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นทางศูนย์เด็กเล็กไม่ไม่มีเจตนาจริงๆอะค่ะก็คือ จะขอย้ำว่าไม่มีเจตไม่มีเจตนา จริงๆจริงๆเลยอะค่ะหนูต้องขอโทษคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องแล้วก็คุณย่าแล้วก็ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ อาจจะทำให้เหตุการณ์เนี้ยค่ะที่ไปกระทบในเรื่องของจิตใจก็ดีหรือว่ากระทบกับตัวน้องก็ดี
ก็ขอขอโทษผู้ปกครองนะคะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะก็ครั้งนี้คุณครูไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คุณพ่อเสียชื่อเสียงแล้วก็ทำให้น้องอับอายค่ะทางคุณครูก็ขอโทษจริงๆค่ะ
จริงๆเข้าใจเจตนาแต่ว่าวิธีการที่ออกมาเนี่ยผมมองว่ามันผิดไปเยอะคุณครูขอโทษก็จริงแต่ว่าในความรู้สึกของคุณพ่อเองเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่สมศักดิ์ศรี ของลูกที่ถูกเผยแพร่ออกไปต่อหน้าสาธารณชนคนเป็นเกือบร้อยคนอย่างนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วเป็นเรื่องที่อ่อนไหวนะครับ สิทธิของเยาวชนจริงๆคุณครูทำอะไรเนี่ยผมอยากให้คิดให้ให้ตระหนักมากกว่านี้ เพราะว่าไอ้ digital footprint เนี่ย มันถูกถ่ายไปแล้ว วันนี้ลูกผมมาสี่ขวบกว่าก็จริงแต่ว่าอีกหกปีอีกเจ็ดปีข้างหน้าเขาจะโตขึ้นมาเป็นเด็กสาวคนหนึ่งแล้วถ้าเกิดรูปเหล่านั้นมันย้อนกลับมาล่ะครับอันนี้ใครจะรับผิดชอบคุณครูขอโทษตรงนี้มันอาจจะจบแล้วแต่ว่าผมต้องมานั่งกังวลอีกห้าปีหกปีข้างหน้ามันก็จะ repeat อยู่อย่างเงี้ยฮะกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็อยากฝากไว้ฮะว่า ดำเนินการอะไรก็ขอให้มันรัดกุมมากกว่านี้นะครับแล้วก็ขอยกกรณีตัวอย่างของลูกสาวผมเนี่ย เพื่อรักษาสิทธิ์ ของเยาวชนทั้งทั่วทั้งประเทศเลยด้วยแล้วก็อยากให้ไปทบทวนกันใหม่นะครับ ว่ามันควรมีเกมนี้หรือไม่จากคำพูดของเด็กตัวเล็กๆสี่ขวบกว่า หนูไม่ชอบ อันนี้อยากให้คุณครูแล้วก็ท่านผอ.ฟังให้ชัดนะฮะ หนูไม่ชอบคนแปลกหน้าเห็นหนู ไม่ใส่เสื้อผ้า มันสะเทือนใจนะครับ มันสะเทือนใจมากนะ ผมไม่โอเค แล้วมาโดนผู้ปกครองในกลุ่ม มาเซฟครูกันอีกยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้ เลยผมรู้สึกมัน มันเพี้ยนนะฮะตรรกะมันผิดเพี้ยนไปเยอะ
อ้าวท่านผู้ชมฮะ ขณะที่นักข่าว ได้คุยกับพ่อกับแม่ของน้องเขาเขาก็อยากจะพูดว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเจ็ดมีนาคม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเด็กเล็กของอบตแห่งหนึ่งที่ประจวบ โครงการเนี่ยเป็นลักษณะแข่งขันทักษะเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กประถมวัย หนึ่งในกิจกรรมที่ผู้ปกครองไม่สบายใจอย่างที่ทราบ แข่งกันแต่งกายบนเวทีโดยต้องมีการถอดเสื้อผ้าอย่างที่บอกไป คุณพ่อเนี่ยบอกวันนั้นไปส่งภรรยากับลูกสาวสี่ขวบไปร่วมกิจกรรมแล้วไปทำงานจริงๆลูกต้องรับผิดชอบทำหน้าที่ถือป้ายของศูนย์เด็กเล็ก พอเดินเสร็จคุณแม่จะพากลับก็บอกให้มารับ แต่ระหว่างนั้น ภรรยาส่งรูปลูกสาวที่ไปยืนถอดเสื้ออยู่บนเวทีมาให้พ่อดูโดยภรรยาเล่าว่าพาลูกสาวเดินผ่านเวที
แล้วก็มีคุณครูท่านหนึ่งเหมือนกับหันซ้ายหันขวามองหาเด็กที่จะขึ้นไปแข่งแต่งกายบนเวที
แล้วจู่ๆครูก็มาอุ้มลูกสาวของผมขึ้นบนเวทีจับถอดเสื้อผ้า ครูบอกกับแม่เด็กภรรยาของผมว่าอย่าเพิ่งกลับให้ลูกเป็นตัวแทนก่อน ตอนนั้นภรรยาไม่รู้ว่าลูกเป็นตัวแทนไปแข่งอะไรจังหวะมันเร็วฉุกละหุก ภรรยาอยู่หลังโต๊ะกรรมการไม่ได้อยู่ในระยะที่จะเข้าไปเซฟเอาลูกลงมา ทำได้แค่ถ่ายรูปมาให้พ่อดูว่าลูกสาวอยู่ในสภาพนี้เพราะภรรยายืนช็อกแล้วก็ร้องไห้ ตกใจที่ครูทำแบบนั้น ภรรยาได้แต่พยายามจะส่งสัญญาณเป็นภาษาใบ้ใช้มือบอกกับลูกบนเวทีว่าปิดหน้าอกไว้ปิดหน้าอกไว้แต่ทำเป็นมือนะ คุณพ่อบอกหลังจากนั้น
ได้พิมพ์ข้อความไปท้วงติงในไลน์กลุ่มผู้ปกครองค่ะพยายามจะชี้ให้คุณครูกับผู้บริหารของศูนย์เด็กเล็กเนี่ยรับทราบในทำนองตำหนิว่าไม่ควรจะจัดกิจกรรมแบบนี้เพราะว่าเด็กมีสิทธิ์เด็กมีคือมีสิทธิเด็กอยู่อะค่ะมันไม่ควรจะจับเด็กขึ้นไปแก้ผ้าอยู่บนเวที
เบื้องต้นตอนแรกเนี่ย
ไม่มีคำชี้แจงใดๆจากผู้บริหารศูนย์เด็กเล็ก
แต่ครูคนที่อุ้มเด็กขึ้นบนเวทีเนี่ยโพสต์ข้อความสั้นๆมาทางแชทไลน์ขอโทษส่วนตัวเป็นการขอโทษแบบส่วนตัว
ไม่ได้ขอโทษอยู่ในกลุ่มผู้ปกครองนะคะ
เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีของคืนวันนั้น
บอกพ่อคะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ที่มีข้อผิดพลาดอย่างหนักทางคุณครูขอโทษผู้ปกครองด้วยนะคะจะเก็บข้อผิดพลาดในครั้งนี้ไปปรับค่ะ
ขณะที่พ่อเด็กบอก คำขอโทษนี่มันไม่สมศักดิ์ศรี การขอโทษแบบเป็นการขอโทษส่วนตัวมันไม่น่าจะถูกต้อง ในการจัดกิจกรรม คุณพ่อบอกมีเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งถูกครูจับถอดเสื้อผ้าทั้งหมดให้ไปยืนอยู่บนเวที โดยไม่ได้สวมอะไรเลยก็คือร่อนจ้อน ส่วนลูกสาวถูกจับถอดเสื้อกับกระโปรงเหลือแต่กางเกงใน คนเป็นพ่อเป็นแม่ใจสั่น ทำไมครูถึงทำแบบนั้น มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในสถานศึกษาเพราะ
มันเป็น digital footprint ไปเลยอะค่ะ แล้วคนไม่ประสงค์ดีก็สามารถเอาภาพเด็กไปเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของตัวเองหรือในโทรศัพท์มือถือ
วันหนึ่งถ้าลูกผมโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วจะทำยังไง เหตุการณ์นี้พอรับลูกกลับบ้าน ผมได้ถามลูกว่าเป็นยังไงบ้างลูกบอกหนูไม่ชอบคนแปลกหน้าเห็นหนูไม่ใส่เสื้อผ้า พ่อบอกได้ยินสะอึกเด็กสี่ขวบเขามีความรู้สึก กิจกรรมวันนั้น มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลายแห่งมาร่วมหกเจ็ดศูนย์ผู้ปกครองอีกจำนวนมากผู้บริหารของอบต.สถานศึกษา ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบอยากให้มีการตรวจสอบและอยากให้ยกเลิกกิจกรรมซึ่งแน่นอนมันต้องเลิก และปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมและก็อยากให้ครูตระหนักว่าเด็กเขามีหัวใจ
ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยแม้กระทั่งพ่อแม่เด็กเองยังไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับลูกเลยนะคะเพราะว่าเด็กเขาก็มีสิทธิเด็กมันมีสิทธิ์ของเขา
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นมันไม่ใช่เรื่องตลกมันไม่ใช่เรื่องสนุกที่จะเอาเด็กมาถอดเสื้อผ้าในที่สาธารณะเด็กต้องเติบโตต่อไปในอนาคตอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้หรอกว่าลูกเราจะเป็นอย่างไร
อืม
แล้วถ้าภาพมันถูกเผยแพร่ออกไปแน่นอนมันเป็นเรื่องไม่ดีมันเป็นการละเมิดสิทธิเด็ก
และต่อมาประเด็นที่ในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครอง
save ครูอันนี้พ่อบอกตกใจมากทุกคน
มาเข้า save ครูเนี่ย
save ครูอย่างเดียวไม่มีใครสงสารเด็กสี่ขวบว่าจิตใจจะเป็นอย่างไรไม่มีใคร save ลูกผมเลย
ตกใจยิ่งกว่านั้นคือสังคมยอมรับได้ยังไงว่าการแก้ผ้าของเด็กในที่สาธารณะมันปกติ
เออผมเข้าไปหาข้อมูลเรื่องใคร่เด็กและนำไปให้ผู้ปกครองท่านอื่นดูในไลน์กลุ่มผู้ปกครองแต่เมินไม่มีใครสนใจมันน่ากลัวนะถ้าสังคมบอกว่าแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
สุดท้าย คุณพ่อและคุณแม่ตัดสินใจ ย้ายลูกสาวออกจากโรงเรียนหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้แล้วไปเรียนต่อที่อื่น สามสี่ วันแรกรอฟังคำชี้แจงจากผู้บริหารกระทั่งโดนผู้ปกครองบางคนโจมตีในกลุ่มไลน์ ทำให้ตนเองรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ก็เลยเอาไปโพสต์แล้วกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นเนี่ย
ตกใจครับ ตกใจว่า เฮ้ย ทำไมเขาทำขนาดนี้ แล้วคนคือเยอะมาก เราเห็นอยู่แล้วตอนเช้าว่าคนมาเกือบเป็นร้อยอย่างเงี้ยครับ ภาพที่ ที่คุณพ่อเห็นเนี่ยคือลูกเนี่ยหน้าไม่ได้แล้วครับ คือหน้าไม่เต็มใจ แต่พอมาถึงบ้านปุ๊บ เราก็มานั่งลงแล้วก็คุยกับลูกดีๆ ถามลูก บอกว่า หนู หนูโอเคไหม คำหนึ่งที่ออกมาจากปากลูกผมก็คือ หนูไม่ชอบ ป๊า หนูไม่ชอบ คนแปลกหน้าเห็นหนูไม่ใส่เสื้อผ้า คือประโยคนี้มันทำให้คุณพ่อคือแบบ อยู่เฉยไม่ได้ครับ คือผมก็งงตรรกะที่ว่ามาแฮชแท็ก save ครู แล้วทุกคนก็ไปเข้าข้างคุณครู โดยที่แบบว่า ผมก็เลยถามกลับไปว่า เอ้า แล้วลูกผมอะ แล้วไม่มีใคร save เด็กสี่ขวบกว่าเลยเหรอ คือทุกคนไป save ครูหมดเลย ตอนนี้เป็นห่วงความรู้สึกของลูกนะครับ เพราะว่าก็ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย ในวันนั้นวันเดียวเขาพูดเรื่องนี้นะฮะ แล้วเขาพูดขึ้นมาเองเนี่ยประมาณ สี่ห้ารอบ ซึ่งคุณพ่อก็พยายามที่จะ หากิจกรรมเพิ่มเติมให้ลูกทำ เพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าคือเขาเองเขาก็จดจำนะครับ สี่ขวบกว่าเนี่ยก็คงจะมีความจดจำแล้ว
ส่วนคุณแม่ของน้องซึ่งในวันเกิดเหตุเนี่ยคุณแม่อยู่กับลูกสาวเนี่ยนะคะ คุณแม่ก็เลยบอกว่า คือไม่ได้คิดว่าเขาจะจับลูกไปถอดเสื้อผ้า ครูก็ไม่ได้แจ้งให้ทราบ คือเหมือนกับครูหันมาแล้วมาเจอน้องก็พูดว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็อุ้มขึ้นเวทีไปเลย คือถ้าเป็นเกมเป็นการแข่งขันทั่วไปคุณแม่บอกไม่ซีเรียส แล้วจังหวะที่คุณแม่เดินถอยห่างออกจากเวทีพอหันกลับไปเนี่ยเห็นลูกถูกจับถอดเสื้อผ้าเหลือแค่กางเกงในตัวเดียว พยายามส่งสัญญาณมือบอกให้ลูกเอามือเนี่ยปิดหน้าอก ลูกสาวก็ทำตาม คุณแม่บอกลูกเราเป็นเด็กผู้หญิง มันไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง นาทีนั้นยอมรับว่าไม่ได้ปกป้องลูกอย่างเต็มที่ คือไม่ได้อุ้มลูกลงมาจากเวทีหรือโวยวาย เพราะคุณแม่บอก คุณแม่ก็ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่มองลูกอยู่ห่างๆ แล้วก็ทำท่าทางบอกใบ้ให้ลูกเอามือปิดหน้าอก ขึ้นไปแบบนั้นนะคุณแม่บอกเหมือนเอาเด็กไปประจาน แล้วก็ไม่สบายใจกลัวคนที่มีอาการใคร่เด็ก จะเอาภาพลูกสาวไปทำอะไรที่ไม่ดี
นี่ ท่านผู้ชม เชื่อผมไหม ถ้าเราเป็นพ่อแม่เด็กนอนไม่หลับนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่านั้นมีใครถ่ายรูปไว้หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วยิ่งเด็กเขาบอกว่าหนูไม่ชอบด้วยเนี่ย
อืม
โอ้โห
อืม
มันสะอึกนะ
ค่ะ
คืออย่างที่บอกอะในต่างประเทศเนี่ย พ่อแม่ยังทำไม่ได้เลยบางประเทศน้องไร
อืม
เออเราอยากจะถ่ายรูปลูกเรา อ่าเล่นน้ำ สมัยหนึ่งยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมันไม่ใช่ยุคแบบนี้
ค่ะ
มันมี แต่พอเด็กไม่ได้นะท่านผู้ชมลักษณะเหมือนกับว่าไปเล่นในสระว่ายน้ำแล้วเกิดเล็กๆเห็นอวัยวะต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งใส่กางเกงในเนี่ย
ค่ะ
เอาฟังเสียงคุณแม่ดู
ไม่ไม่อะไรเลยแค่หันมาแล้วก็เนี่ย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 แล้วก็อุ้มขึ้นไปเลยค่ะประมาณว่า คงจะหาเด็กที่จะขึ้นอะไม่เจอแล้วก็อุ้มขึ้นไปเลยหลังจากคำที่พูดว่าเนี่ยเนี่ยแล้วก็ถอดเสื้อผ้าหมดเลยค่ะเหลือแต่ข้างใน
ซึ่ง ยอมที่จะให้ขึ้นไป
ไม่ได้ไม่ค่ะ ไม่เลยขนาดใบตารางที่เขาบอกมาว่าเด็กคนนี้ทำอะไรกิจกรรมอะไรบ้างอะยังไม่มีชื่อลูกหนูอะ ลงไปเลยว่าจะต้องไปแข่งเกมนี้คือถ้าเขามาบอกว่า อ่าแข่งเกมนี้เป็นยังไงต้องถอดถ้าต้องถอดถ้าบอกว่าต้องถอดเสื้อผ้าหนูก็จะ save ลูกหนูไปถ้าลูกหนูต้องแข่งจริงๆคือนาทีนั้นน่ะหนูยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ปกป้องลูกอย่างเต็มที่เช่นไปอุ้มลงมาหรือโวยวายหรืออะไรคือตอนนั้นตัวหนูเองอะก็ทำอะไรไม่ถูกทำได้แค่เอามือปิดหน้าอกนะเอามือปิดหน้าอกนะอย่างเงี้ยหนูทำให้ทำท่าให้เขาดูอะเขาก็ทำตามอย่างเงี้ยค่ะหนูทำได้แค่นั้นจริงๆนาทีนั้นก็ไม่โอเคอย่างแรงค่ะแบบมันไม่สมควรอย่างยิ่งเลยอะทั้งๆที่เด็กก็ผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะมันละเมิดกันเกินไปค่ะมันเหมือนเป็นการแบบเอาเด็กไปประจานหรือว่าไปทำให้คนที่แบบเป็นอะไรประมาณว่าชอบเรื่องของเด็กอะไรอย่างงี้อยู่แล้วมันก็ไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะ
นี่หลังเป็นข่าวคุณแม่ก็บอกผู้ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก
โทรมาหาค่ะ ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ตอนนี้
แต่พ่อของเด็ก
คุณพ่อตั้งทนายขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะคุณพ่อจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ปกครองที่พาดพิงคนในครอบครัว ซึ่งคุณพ่อมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร
ผู้ปกครองที่ไปเซฟครัวแล้วก็ให้เขียนข้อความที่เป็นการดูหมิ่นดูแคลน
ใช่ ค่ะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ถูกไหม
ใช่
อ่ะท่านผู้ชมขณะเดียวกันทนายความบอกจริงๆอันนี้มุมกฎหมายทนายความระบุว่าครูให้เด็กถอดเสื้อผ้าเอามาบนเวทีแบบนี้น่าจะผิดประมวลกฎหมายอาญาทำให้เกิดการขายหน้าต่อหน้าธารกำนันแต่เป็นความผิดและหูโทษ
ค่ะ ผู้ปกครองไม่ได้แจ้งความเอาผิดคุณครูนะคะ เพราะว่าคิดว่าคุณครูไม่ได้มีเจตนา เพียงแค่ว่าคุณครูเนี่ยกระทำการไม่สมควร ก็เลยมีการจัดให้สองฝ่ายมาขอโทษ
อืม
แต่ไอ้เรื่องที่จะดำเนินคดีกับผู้ปกครองที่อยู่ในกรุ๊ปไลน์อะค่ะ อันนี้จะเป็นข้อหาหมิ่นประมาท ทนายก็เลยฝากเตือนว่าให้ระวังคำพูด
อ่ะ
เพราะอยากจะดำเนินคดีให้เป็นเยี่ยงอย่างและจะได้เข็ดหลาบ
เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปฟังเสียงคุณครูครูครับท่านผู้ชมที่เป็นคนอุ้มน้องสี่ขวบลูกของคุณพ่อคุณแม่คู่นี้อ่ะไปฟังอีกทีหนึ่ง
โดยที่การคุณครูบอกถามผู้ปกครองว่าถ้าคุณครูจะให้น้องขึ้นไปแข่งขันการแต่งตัวแบบนี้ได้ไหมคะทีนี้ทางผู้ปกครองเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรคุณครูก็เลยนำน้องขึ้นการแข่งขันค่ะวันนั้นผู้ปกครองเขายิ้มให้แล้วเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรค่ะมันก็เลยพาให้น้องขึ้นไปอะค่ะใช่ใช่ค่ะคุณครูเป็นคนถอนให้ค่ะค่ะเพราะว่าก็เห็นว่าเด็กคนนี้ค่ะมีสามารถแต่งตัวเองได้ค่ะคุณครูก็เลยพาเด็กขึ้นไปยื่นครูฝึกไว้อะค่ะอีกคนหนึ่งก็คือเกิดงอแงค่ะ
อา
ใช่ค่ะก็
แต่คนนี้ก็คือฝึกเหมือนกัน แต่พอเห็นปุ๊บจับขึ้นเลย
ใช่ ขอขออนุญาตแม่ก่อนค่ะวันนั้นเขาไม่ได้พูดคุยค่ะเขาก็แค่ลงในไลน์กลุ่มคุณครูไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เด็กอับอายหรือว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกค่ะมันเป็นการพัฒนาก็รู้สึกเสียใจค่ะที่ มีข่าวแบบนั้นออกไปค่ะ ความคิด เอ่อ ความคิดเห็นของผู้ปกครองคือทุกคนค่ะ ก็รักลูกค่ะ ก็คือที่เขาออกมาเพื่อที่ว่าเขาจะปกป้องลูกเขาค่ะ ก็รู้สึกเสียใจค่ะ แล้วก็ทางคุณครูไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะทำให้น้องอับอาย หรือว่าทำให้ทางครอบครัวเสียหายค่ะ ก็อยากขอโทษผู้ปกครองค่ะ ก็จะเอาข้อความตรงเนี้ย บทเรียนตรงเนี้ยค่ะ ไปปรับใช้ในชีวิตต่อไปค่ะ
หลายท่านแสดงความเห็นว่าน่าจะแจ้งความ
อืม
ครู กับผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก
ค่ะ
อันนี้เป็นความเห็นของท่านที่ติดตามกรรมกรข่าวคุยนอกจอของแพร่อยู่ในขณะนี้ ขณะที่ในส่วนของผอ.ฟังอีกทีนึง
ค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กเห็นว่าเป็นรักษาการอยู่เนี่ยท่านผู้ชม อ่ะฟังดูฮะ
ทางศูนย์เด็กเล็กนะคะ ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เด็กเสื่อมเสียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเจตนาที่บริสุทธิ์ที่เราต้องการในการที่จะฝึกเด็กหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ โอเคบางทีเราอาจจะผิดพลาดไปในเรื่องนี้เราก็ ยอมรับแล้วก็ต้องขอโทษทางผู้ปกครอง แล้วก็ขอโทษ ทุกๆฝ่าย เราไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เจตนาเราไม่ได้เจตนาที่จะให้ ให้เป็นแบบนี้อะไรค่ะ ค่ะ เราก็รู้สึกเสียใจค่ะ ก็ได้ขอโทษคุณย่าคือขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษหลายรอบแล้วค่ะ พอเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ ก็คือเข้าใจแล้วว่า ความรู้สึกของผู้ปกครองเป็นยังไง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของตัวเด็กเป็นยังไงอะค่ะ ก็คือถึงเราได้ยอมรับผิดทุกอย่าง แล้วก็พร้อมที่จะขอโทษ พร้อมที่จะ ให้ผู้ปกครองที่ ที่ ที่สื่อสารวันนั้นขอโทษ เรายอมรับผิด เรารู้ว่าการกระทำนั้นก็คือผิดเอาน้องขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่อะค่ะ ก็คือยังไงมันก็เป็นการไม่สมควรนะคะ
ครับ
ชม อันนี้ประจวบคีรีขันธ์ แล้วมันเป็นเหตุบังเอิญแต่มุมหนึ่งก็ทำให้เห็นว่า มันมีการทำกัน
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะมีที่อื่นอีกหรือเปล่า คือเนื่องมาจากกรณีที่เรา ไปเจอหมายถึงนักข่าววัชราเนี่ยเขาไปเจอว่ามี ศูนย์เด็กเล็กของอบตแห่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อบตเอง ที่สุรินทร์คนละจังหวัดนะ
ใช่
ได้โพสต์ภาพกิจกรรมนี้
ใช่ค่ะคือ
แล้วก็ภาพที่ว่านี้ก็มีเด็กถอดเสื้อด้วย
ใช่ คือกิจกรรมจัดขึ้นมาแบบเดียวกันกับที่เกิดเรื่องที่ประจวบเลยอะค่ะ แต่อันนี้เป็นอบต.ที่สุรินทร์โครงการ
อืม เราไม่ต้องเอ่ยนะอืม
แข่งขันกีฬาหนูน้อยประจำปีค่ะ วัตถุประสงค์ก็คล้ายๆกันสนับสนุนปลูกฝังให้เด็กรักการออกกำลังกายพัฒนาร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญา
ให้สมกับวัยแล้วก็มีภาพ
ค่ะ
บรรยากาศการแข่งขันกีฬาสีหนูน้อย
ซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะเป็นภาพที่เด็กๆถูกแก้ผ้า
ไม่ต้องนำเสนอภาพนะ
เพื่อที่จะแข่งขันเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม
มันก็เกิดคำถามแบบเดียวกันกับที่ประจวบนั่นแหละค่ะ ว่ามันจะมีผลกับตัวเด็กโดยตรงในอนาคต เวลาเขาโตขึ้นไปแล้วภาพนี้มันกลายเป็น digital footprint นะคะ
ซึ่งที่สุรินทร์ที่นี่ หลังจากที่ได้สอบถามก็ได้ทำการลบภาพและข้อความทั้งหมดออกไป นักข่าวก็ไปได้สอบถามกับปลัดอบต.แห่งนี้ ก็บอกนะครับ ไอ้การจัดกิจกรรมแบบนี้ต้องขออภัย มันสร้างความไม่พอใจให้ลำบากใจให้เขาปกครองแน่ๆถ้าเกิดบรรดาครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะมีเป็นการแข่งขันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีผู้ใหญ่ตั้งเยอะแยะไปอยู่
ค่ะ
เอ่อท่านควรจะต้องเอาใจถ้าเกิดเป็นลูกเรา เราอยากให้ไปอยู่บนนั้นไหม
อืม
ในลักษณะแบบนั้น สุดท้าย ทางปลัดอบต.บอกนะครับท่านผู้ชม กรณีนี้ เอ่อก็ได้เชิญครูผู้ดูแลเด็กมาทำความเข้าใจนะ แล้วก็เน้นย้ำเลยจะต้องมีการเตรียมตัวถ้าจะจัดเนี่ยมันต้องมีการเซฟร่างกาย ต้องมีการใส่บ็อกเซอร์มีเสื้อกล้ามอะไรต่างๆ ไอ้ภาพที่มันโดนไปมันไม่ได้เด็กไม่ได้เตรียมเอาไว้ ทราบข่าวมาจากศูนย์บางศูนย์ว่ายังไงนะ
เด็กที่เตรียมไว้หาไม่เจอ ก็เลยจัดเด็กที่ไม่ได้เตรียมตัวมาทำการแข่งขัน ก็เลยเกิดเหตุขึ้น
ก็เช่นเดียวกันไม่มีเจตนาจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียกับเด็กหรือผู้ปกครอง แล้วก็บอกว่าเพิ่งจัดกิจเพิ่งร่วมเป็นปีแรกกิจกรรมนี้นะ ในเวลาต่อมาก็มีการเรียกผู้เกี่ยวข้องใช่ไหมบ่ายเมื่อวานน่ะน้องไบร์ทอันนี้ที่สุรินทร์เนี่ย
ทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้งครู ทั้งผู้ปกครองมาประชุมทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ร่วมกันขอโทษขออภัยผู้ปกครองของเด็กๆอย่างเป็นทางการ แล้วก็สัญญากับผู้ปกครองเอาไว้ว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ผู้ปกครองที่สุรินทร์เนี่ยทุกคนพอใจไม่ติดใจเอาความอะไร
ขณะที่ก็มีผู้ปกครองเราไม่ต้องเอ่ยไม่ต้องขึ้นภาพประกอบด้วยนะเบอร์ก็ไม่เอา มีผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในภาพกลับมองในมุมกลับ ว่า น้องแข่งกีฬา ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ทราบแต่ว่าจะใส่ชุดนักเรียนแต่ไม่คิดว่าจะโป๊แต่ถึงกระนั้นกิจกรรมนี้ก็เป็นการเสริมพัฒนาการเด็ก เพราะการที่น้องใส่เสื้อผ้าเองได้ก็ถือเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่ง
อืม
ของเด็กวัยสองสามขวบสามสี่ขวบ
คิดว่าเป็นกีฬาไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบอื่น เอาเด็กมาถอดเสื้อผ้าแล้วโป๊
คุณแม่คนนี้เนี่ยกลับบอกว่า
คุณแม่เต็มใจให้ลูกไปร่วมในการแข่งขันกีฬานี้เอง เพราะว่าวันนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ไปเชียร์น้อง
อืม
ก็ช่วยเชียร์น้อง
อืม
ก็คือในกิจกรรมการแข่งขันแต่งกายเนี่ยค่ะ
อืม
ไม่ได้ร้องเรียนใดๆทั้งสิ้น และคุณแม่ไม่ติดใจอะไรเลย เพราะเห็นชอบในเรื่องการแข่งขันกีฬากัน คุณแม่โอเค
อ้าวทำไมล่ะคุณแม่ คือเดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่เราถ่ายรูปแบบเป็นกล้องเป็นฟิล์มนะ
ค่ะ
เราเก็บเอาไว้ดูในครอบครัว
ค่ะ
อพอนายเด็กชายสรยุทธหรือเด็กหญิงพิชรันเติบโตขึ้นมา คุณแม่เอามาให้ดูก็น่ารักนะ แต่มันเป็นการดูระหว่างแม่กับผม แต่ยุคนี้สมัยนี้
ค่ะ
แล้วบนเวที หนึ่งหน่วยงานที่จัดงานถ่ายแล้วไปเผยแพร่ในโซเชียลสอง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่รู้ว่าใครก็ไม่รู้อยู่ในงานเขาถ่ายรูป เอาไปเก็บเอาไว้หรือเอาไปทำอะไร โลกมันเปลี่ยน มันน่ากลัวจริงๆนะท่านผู้ชมฮะ เชื่อเถอะ ถ้าเรากลับไปถามเด็กๆแม้กระทั่งรูปที่แม่ผมถ่ายเอาไว้ แล้วแม่มาถามผมว่าเผยแพร่ได้ไหมลูก ผมก็จะบอกแม่ผมโต ว่าไม่
อืม
ใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
เออ
ใช่ ตอนเด็กๆก็มีภาพกันเยอะนั่นแหละค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องที่เมื่อก่อนกล้องฟิล์มอ่ะ
แล้วเราก็เอาไว้ดูกันเองเป็นความทรงจำในบ้าน
ใช่ไหม เออแต่ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยท่านผู้ชม นี่จริงๆ เชื่อผมไหม บางท่านมีความเข้มงวดถึงขนาดไม่เผยแพร่รูปลงโซเชียลเลยจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากเขาเมื่อเขาโตขึ้น
ใช่ ต่างชาติเขาจะมีแนวคิดแบบ
มีไหมน้องไบร์ทไหนเล่าให้ฟังซิว่ามันเป็นยังไงความคิดแบบนี้
ก็
คือมีแนวความคิดยังไงเราไม่ได้พูดถึงใครนะ
เขาก็จะคิดว่ามันเป็นสิทธิเด็กนั่นแหละค่ะที่เด็กเนี่ยจะเลือกได้ว่าเด็กอยากจะให้รูปตัวเองเนี่ยออกไปในแบบไหน
อืม อืม
รวมไปถึงสมมุติว่ามีการทำคอนเทนต์แล้วเอาเด็กๆมานั่งจับถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเด็กเขาอยู่ในวัยที่เล็กเกินกว่าที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ เขาอยากทำหรือไม่อยากทำ
อืม
อ่า ก็จะมีแนวคิดของผู้ปกครองโดยเฉพาะต่างประเทศเขาจะคิดอย่างนี้เขาให้สิทธิ์เด็ก
เขาก็จะถ่ายไว้แล้วก็จะเก็บ รอจนหรือไม่ให้ถ่ายเลย
บางทีก็ไม่ถ่ายเลยด้วยซ้ำไป หรือถ่ายเอาไว้ก็จะไม่เอาไปเผยแพร่
อ่า
อ่า
จนกว่าลูกจะโต
ใช่ค่ะ แล้วให้ลูกเนี่ยเป็นคนตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งการทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง
อืม
คือเขาจะเคารพเรื่องสิทธิเด็กกันมาก
อ้าว
ค่ะ
เห็นกันยังไงแสดงความคิดความเห็นกันได้นะท่านผู้ชมแต่ส่วนตัวผม เออเราเห็นข่าวคนไข้เด็กเยอะ
อืม
มันมีความน่ากลัวอยู่นะ
ค่ะ
เอ่ออย่างที่ผมบอกอะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ของน้องสี่ขวบเนี่ยนอนไม่หลับ
กังวล ในอนาคตแหละ
เออท่านผู้ชมอย่าไปคิดเป็นเรื่องเล่นๆจริงๆนะ ใช่ไหม อ่ะ สลับกลับมาว่ากันต่อ